Hi เอลล่า Vad gör du Hej hej สวัสดีค่ะทุกคน น้องเอลล่ามีสีสีหลายสีเลยค่ะ มีดินสอด้วยค่ะหนึ่งแท่ง ไหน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 สีเหลืองคะ น้องเอาสีเหลืองให้มาม่าหน่อยสิ ไหนสีเหลืองคะลูก What is color yellow? Yellow.
Hmm. Hmm.
Yellow.
Hmm.
Color yellow.
Hmm.
เอาโชว์ค่ะ ว้าว Correct. Tusen tack. What is color blue? นะอยู่มือน้องอะ
O blue.
Color blue. What is color blue? Blue. ว้าว
Hmm.
มา เอามา
W.
Blue สีน้ำเงิน What is color green? ไหน
Hmm.
สีเขียวอันไหนคะ
Hmm.
รู้จักไหม Green Color
Hmm.
Color green สีเขียวอ่ะ
Hmm. Hmm.
ไม่รู้อ่ะ Orange Orange. What is color orange? สีส้ม สีส้ม ว้าว Very good. ว้าว Green color green.
Handshake.
Pencil. มา เอาให้มามาเยอะจังทีเนี้ย
U. T.